สำหรับใครที่คิดถึงประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวญี่ปุ่นกันดีไหมครับ ด้วยเมนูแสนอร่อยอย่างรวมเทมปุระทำง่ายนะครับ กรอบอร่อยเหมือนไปทานที่ญี่ปุ่นเลยละ เพียงแค่มีผลิตภัณฑ์ตราโกกิติดบ้านไว้ รับรองกรอบอร่อยถูกใจแน่นอนครับ
เมนูรวมเทมปุระ วิธีทำ เทแป้งประกอบอาหารตราโกกิลงในภาชนะเตรียมไว้ นำกุ้งสดปอกเปลือก ใบโอบะ และฟักทองหั่นชิ้น ลงคลุกแป้งประกอบอาหารตราโกกิ เตรียมไว้ค่ะ เทแป้งประกอบอาหารตราโกกิลงในภาชนะ ตามด้วยโซดา คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ จากนั้นนำกุ้งสดปอกเปลือก ใบโอบะ ฟักทอง และไข่แดงลงชุบแป้งผสมโซดาให้ทั่วทั้งชิ้น นำฟักทองหั่นชิ้นลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นจนร้อน จนสุกเหลืองกรอบตามด้วยใบโอบะ ไข่แดง และกุ้งสดปอกเปลือก ทอดจนสุกเหลืองกรอบตามลำดับค่ะ จัดรวมเทมปุระใส่ภาชนะ รับประทานคู่กับน้ำจิ้มเทมปุระ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกินะคะ